ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญลูกพระธรรมทั่วโลกทุกท่าน อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่สำคัญ ยิ่งของพวกเรา เพราะจะเป็นวันที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธัมมชโย ท่านเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ก็คือเป็นวันธรรมชัยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม วันนี้หลวงพี่ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างบารมีมาฝากพวกเราสักเล็กน้อย หลวงพี่เอง ได้เข้ามาสร้างบารมีที่วัด นะ ก็เป็นเวลา ยี่สิบหก ปีแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาส อุปถากหลวงพ่อในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านสร้างบารมี เท่าที่หลวงพี่ได้เห็น ตลอดเวลาที่หลวงพี่มาสร้างบารมีที่วัดเนี่ย ก็จะเห็นท่านมี ใจของท่านจะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่อง ของการที่ว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ชาวโลกได้เข้าถึงธรรม นะอันนี้เป็นเรื่องหลักเลย แล้วก็เรื่องการปฏิบัติธรรม นะให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย นะ ซึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีของหลวงพ่อเนี่ยก็จะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของการ หาสถานที่ปฏิบัติธรรม เรื่องของการสร้างทีมสร้างหมู่คณะ นะให้ทำงานเป็นทีมสามารถที่จะรองรับงานที่ขยายในอนาคตได้ และที่สำคัญก็คือเรื่องของการหาทุน เพราะงานศาสนาทุกอย่างก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น นะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะทำไงให้ชาวโลกได้มีโอกาสเข้าถึงพระธรรมกาย ก็โดยสรุปแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่อง หาที่สร้างทีม หาทุนแล้วก็ ให้เข้าถึงธรรม นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆเลยที่หลวงพี่เห็นตลอด ระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาเนี่ย นะ ซึ่งเป้าหมายตรงนี้เนี่ย ของหลวงพ่อในการที่ชาวโลกได้เข้าถึงธรรมเนี่ย แม้ระยะเวลาจะผ่านไป สี่สิบ กว่าปีแล้ว นะ แต่เป้าหมายของท่านไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็ยังคงมุ่งหน้าที่จะนะ ทำเป้าหมายให้สำเร็จให้จงได้ ตามที่ท่านได้สืบทอดมโนปณิธานจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะผ่านคุณยายแล้วมาถึงมาถึงพวกเรา นะ หลวงพี่สังเกตเห็นว่างานของวัดเราเนี่ยของของหลวงพ่อเนี่ย จะเป็นงานที่ เหมือนท่านสร้างบารมีแข่งกับเวลาตลอดเลย นะ แข่งกับเวลาตลอดเพราะว่างานของหมู่คณะเราเป็นงานที่ใหญ่และมีความสำคัญ ต่อชาวโลกมาก แต่เวลาของชีวิตเราในยุคนี้มันมีน้อย งั้นเนี่ยทุกเวลานาทีของหลวงพ่อจึงมีความสำคัญมาก นะ ซึ่ง ต้องบอกว่า หลวงพ่อนี่ ท่านทุ่มเวลากับการสร้างบารมี แบบไม่มีการพักผ่อนเลย นะ โอกาสที่จะมาพักพักผ่อน มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์ในการสร้างบารมีไม่มีเลย นะตลอดต่อเนื่องสี่สิบกว่าปีนี้ท่านทุ่มเท นะสรรพกำลังอย่างเต็มที่ นะ และหลายครั้งหลวงพ่อกปารภ นะหลวงพี่ก็ได้ยิน ท่านบอกว่า จะรีบทำอะไรก็รีบๆทำนะ เพราะเวลามันเหลือน้อยเต็มที นะเวลาเหลือน้อยเต็มที งั้นจะรีบสร้างบารมีคิดอยากจะทำอะไรที่เป็นงานพัฒนาเนี่ยให้รีบทำ นะเพราะเวลาของเรานี่มันจำกัด นะ มันจำกัดมาก เพราะในการสร้างบารมีเนี่ย หลวงพ่อ ถึงให้กำลังใจลูกๆในระหว่างการสร้างบารมีว่าการสร้างบารมีเนี่ยคือการพักผ่อน นะ หลวงพ่อเองนี่ นะ แล้วก็ทราบว่าภารกิจท่านก็เยอะ นะ ระยะหลังท่านพออายุมากขึ้น สุขภาพท่านก็ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่ามีโรคภัยมาเบียดเบียนบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าหลวงพ่อเองท่านก็สู้ ไม่เอาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีเลย นะ อย่างที่หลวงพี่เคยเจอหมออยู่ท่านหนึ่ง นะท่าน ก็บอกว่า หลวงพ่อนี่ถ้าจะให้ ขาท่านหาย เจ็บหายปวดหายป่วยเนี่ย ต้องให้ท่านได้ หยุดเดินพักบ้าง นะขาจะได้มีเวลาพัก แล้วหมอก็บอกว่าหลวงพ่อว่ายังไงไหมหลวงพ่อก็บอกว่า ถ้ายังเดินได้ก็ยังเดินต่อไป นะ เมื่อไหร่มันเดินไม่ได้ถึงจะหยุดเดิน นะซึ่งตรงนี้หลวงพี่ก็ประทับใจ แล้วก็มีความซาบซึ้งว่าโอ้หลวงพ่อของเรานี่ ท่านอาศัยเวลา ทุกนาทีเนี่ยเพื่อการสร้างบารมี แม้จะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใดก็ตามเนี่ยท่านไม่เคยย่อท้อเลยแล้วก็ลุยมาตลอด หมู่คณะของเรานี่ ก็เหมือนกับเรือใหญ่ที่ ลงสู่ทะเล ตอนที่อยู่แถวๆฝั่งอยู่ก็ มีคลื่นลมเล็กน้อย นะแต่เมื่อหมู่คณะของเราเนี่ยก้าวไปสู่การทำงานที่ นะกว้างขึ้น นะ คลื่นลมก็แรง แม้คลื่นลมแรงนี่บางครั้ง นะถ้าเราเคยเห็น เรือในทะเลนี่ถ้าคลื่นลมแรงนี่เอาเรือล่มได้ หมู่คณะเราก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่หลวงพ่อท่านก็มี กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ และท่านก็ประคับประคองหมู่คณะของเราจนกระทั่ง นะสามารถข้ามพ้น คลื่นลมแรงอุปสรรคนั้นมาได้ นะ หลวงพี่เองก็จะมีเรื่องที่ประทับใจเกี่ยวกับหลวงพ่อ จริงๆประทับใจหลายเรื่องนะแต่ว่าที่จะยกมาวันนี้สองเรื่อง คือเรื่องแรก คือตั้งแต่สร้างบารมีกับหลวงพ่อมาไม่เคยเห็นหลวงพ่อท่าน แสดงสีหน้าอาการท้อแท้เบื่อหน่าย นะหรือว่าย่อท้อต่อการสร้างบารมีเลย ตรงนี้เนี่ย เห็นได้ชัด ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วนะต้องถามว่า สร้างบารมีเหนื่อยไหม นะ ก็ต้องบอกว่า เหนื่อยที่พวกเราเห็นเนี่ยนะฮะที่เราช่วยกันทำมาเนี่ยสร้างบารมีสี่สิบกว่าปีเนี่ย นะเราจะเห็นว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเหนื่อยมันหนัก นะ แต่อัศจรรย์ที่หลวงพ่อไม่เคยแสดงสีหน้าอาการเนี่ยให้เราเห็นเลยว่าท่านเหนื่อยท่านหนัก นะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง อุปถาก นะโคก ก็เห็นหลวงพ่อทำงานทุ่มเททั้งวันตลอดนอนก็ดึก นะภารกิจก็เยอะทั้งปฏิบัติธรรมทั้งต้องติดตามงานความคืบหน้าในการขยายงานศาสนามากมาย โคกก็อยากจะถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อได้เหนื่อยไหมก็เลยรวบรวม <laughs> รวบรวม กำลังใจ กล้าไปถามหลวงพ่อว่าถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเหนื่อยไหมครับ หลวงพ่อก็ตอบว่าเหนื่อยสิจ๊ะ <laughs> ถึงแม้เหนื่อยอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องสู้ นะเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมเหนื่อยเนี่ยเราจะเอาบุญบารมีมาจากไหน นะ และอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพี่ เคยเล่าอยู่ประจำ นะ ที่ว่ามีพระผู้ใหญ่ท่านเคยมาวัดเราเมื่อ ปีสองเก้า นะมาอยู่ธุดงค์แล้วตอนหลังท่านก็มาวัดเราอีก ท่านก็อายุหกสิบกว่าแล้ว อยู่แถวอีสาน วันนั้นท่านก็มาให้โอวาทหลังลงปฏิโมกข์ที่โบสถ์ กับ พระของวัดธรรมกายนี่แหละ ท่านก็บอกว่าท่านมาที่วัดธรรมกายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วท่านประทับใจว่าวัดเราสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้อนรับก็ดี ผ่านมาสิบกว่าปีมาครั้งนี้ ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ต้อนรับดีแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือเห็นมีสถานที่รองรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมากมายตั้งแต่มหาธรรมกายเจดีย์สภา ทั้งวิหารหลวงปู่วิหารคุณยายโหเต็มไปหมดเลย สามารถรองรับคนได้เป็นล้านคน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริงๆหลวงพี่ก็เคยปรารภ หลวงพี่ก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อท่านฟัง ท่านก็บอกว่าอัศจรรย์อัศจรรย์อะไรกัน เหนื่อยแทบตาย นะ นี่คือเหนื่อยจริงๆไอ้คำว่าเหนื่อยแทบตายไม่ใช่เหนื่อยแบบเล่นๆคือแทบเป็นแทบตายทีเดียว แต่สิ่งที่หลวงพ่อแสดงออกกับพวกเราคือไม่เคยเหนื่อยเลย นะและท่านก็มีกำลังใจ นะให้พวกเรา นะ ท่านก็มีธรรมะคอยให้กำลังใจพวกเราตลอด นะ ตรงนี้เนี่ยหลวงพี่ก็ เคยถามตัวเองเอ๊ะหลวงพ่อเนี่ย ท่านเอากำลังใจมาจากไหนนะ นะ แสดงว่าท่านต้องมีกำลังใจมหาศาลมากหลวงพี่ก็นั่งไตร่ตรองนึกโอ้กำลังใจของท่านนี่ น่าจะมาทั้งสองทางนะทางหนึ่งคือภายใน คือหลวงพ่อท่านเนี่ยอยู่ในธรรมะตลอด นะอยู่ที่กลางกายตลอด นะท่านอยู่ในโอแห่งทะเลบุญ บารมี นะเป็นแหล่งแห่งความสุขความสำเร็จแล้วก็แหล่งแห่งการแห่งแหล่งแห่งกำลังใจตลอด งั้นเนี่ยท่านจึงมีกำลังใจที่แบบต่อเนื่อง นะ แล้วก็ สามารถมาแบ่งปันกำลังใจให้พวกเราได้ด้วย แต่อีกเรื่องหนึ่งคือกำลังใจภายนอก ตรงนี้เนี่ย หลวงพี่ก็ อาศัยสังเกต ดูว่าเอ๊ะ อะไรล่ะที่จะเป็นกำลังใจกับหลวงพ่อได้ ถ้าหลวงพี่อยู่กับหลวงพ่อมาสังเกตก็เห็นว่า ครั้งใดที่หลวงพ่อท่านเห็น ลูกๆ หมู่คณะรักการปฏิบัติธรรม นะและมีการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้า นะยิ่งถ้าใครก็ได้เข้าถึงประสบการณ์ภายในเข้าถึงดวงธรรมองค์พระ ท่านจะมีความสุขมากๆเลยแล้วก็ปลื้มมากๆด้วย นั่นคือประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งเนี่ยที่เห็นก็คือว่า ครั้งใดที่หลวงพ่อท่านเห็นหมู่คณะสร้างบารมีเนี่ย และพวกเรามีความรักมีความสามัคคีกลมเกลียว นะทำงานกันเป็นทีม เนี่ย ตรงเนี้ยหลวงพี่สังเกตเห็นว่าท่านจะมีความสุข มากๆและก็ปลาบปลื้มทุกครั้งเลย งั้นสองเรื่องนี้เนี่ยหลวงพี่คิดว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ท่านมีความสุขและปลื้มใจและก็มีกำลังใจ นะ อีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจ คือเรื่อง ที่ท่าน มีความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์ ต้องบอกว่าจะหาคนที่มีความกตัญญูและแสดงออกอย่างหลวงพ่อเนี่ย พี่ว่ายากหาได้ยาก จะมีสักกี่คนล่ะที่จะหล่อรูปเหมือนของครูบาอาจารย์ทั้งหลวงปู่คุณยายเป็นทองคำ ในโลกนี้จะมีสักกี่คนหลวงพี่ยังไม่เคยเห็นเลย นะ แล้วจะมีสักกี่คนที่วันละสังขารของคุณยายจะสลายร่างท่านเนี่ย นิมนต์พระมาทั่วประเทศสามหมื่นกว่าวัดเป็นแสนรูปเนี่ย มีที่ไหนบ้าง ก็ยังไม่เคยเห็นอีกเหมือนกัน งั้นในเรื่องความกตัญญูเนี่ยกับครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นสุดเป็นที่สุดเลยทีเดียว ท่านจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์เป็นอย่างมาก มีครั้งหนึ่งท่านก็สั่งหลวงพี่ว่า เออจะทำอะไร จะจัดกิจกรรมหรือทำอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านใช้คำว่าหลวงพ่อซีเรียสนะ คำว่าซีเรียสเนี่ยก็หมายถึงว่าท่านจะบอกให้เราทำให้ดีนะ ตั้งใจทำให้ดีเราจะได้ บูชาธรรมเราจะได้แสดงความกตัญญูกับครูบาอาจารย์ นะให้เต็มที่ เนี่ย ซึ่งการที่พวกเราได้มาเจอหมู่คณะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้นำมีคุณยายเป็นครูบาอาจารย์อย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นความโชคดีมากๆเลย นะมากๆเพราะถ้าเราไม่เกิดถ้าเราไม่เจอหลวงพ่อคุณยายหรือครูบาอาจารย์หรือบุคคณะเนี่ยลองคิดดูนะชีวิตเราจะเป็นยังไงความรู้สึกของพี่นะ ชีวิตเราจะเคว้งคว้างมากเลย เหมือนกับลูกโป่งที่มันลอยไปในอากาศอะ แล้วมันไม่มีทิศทาง รอวันที่ ลมลูกโป่งมันหมด แล้วก็ตกลงมาแล้วก็สลายไป โอกาสที่เราจะมาได้มาสร้างบุญสร้างบารมี นะมากมายขนาดนี้เนี่ย นะหรือว่าได้มีโอกาส มาทำให้เราได้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรม แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับ พระศาสนากับชาวโลกอย่างกว้างขวางอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า คงไม่มีแน่นอนเลย นะงั้นเนี่ย สำหรับหลวงพ่อและคุณยายครูบาอาจารย์เนี่ยต้องบอกว่า เราจะต้องสร้างบารมีติดตามท่านให้เดี๋ยวนั่นทีเดียว นะ ขอเจริญพรทุกท่านนะ